สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ผึ้งอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆคะวิชาภาษาไทยวันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้พยัญชนะตัวไหนเด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
Teacher ให้เด็กๆหยิบสมุดแบบฝึกหัดคัดลายมือวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ หยิบสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมาหรือยังคะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้ว teacher ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า สิบห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเขียนงองูกันนะคะ วิธีการเขียนงองูนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเริ่มจากการม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะ เอาดินสอมาตรงลูกศรเห็นไหมคะเด็กๆ แล้วม้วนหัวกลมๆ ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดขึ้นแบบนี้ค่ะ มาดูอีกครั้งนะคะ ให้เด็กๆม้วนหัวกลมๆ ลากเส้นตรงลงมา ขีดเฉียงขึ้น แบบนี้ค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปการบ้านมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye